สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ติดตามผมนิพนธ์ออโต้คาร์ในช่องทางของ YouTube นะครับนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ วันนี้นะครับผมนิพนธ์ออโต้คาร์มีรถราคาถูกๆนะครับ ค่างวดแค่ 6,600 บาทตลอดสัญญาสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนได้นะครับ ทุกกรณีเลยนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ กับ Toyota r e v o ด้านหลังผมนี้นะครับ เป็นตัว Z Edition ปี 2019 นะครับ เป็นรถบ้านแท้แน่นอนนะครับ วันนี้นะครับผมขออนุญาตรีวิวให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับสำหรับ Toyota r e v o คันนี้ ใครสนใจนะครับให้โทรหาได้เลย 0985984026 นะครับ ไม่ต้องโอนมัดจำไม่ต้องโอนจองนะครับ แค่โทรแล้วก็หรือว่า add ไลน์เพื่อนเพื่อน ID ไลน์เบอร์นี้นะครับวิดีโอคอลมาได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาดูรถคันนี้กันเลยนะครับ กับ Toyota r e v o ปี 2019 คันนี้นะครับ เป็นตัว Z Edition สีขาวสวยๆ คันนี้เลยนะครับ แต่งล้อแม็กให้สวยๆ เลยนะครับสำหรับคันนี้ มาดูกันนะครับสำหรับคันนี้ก็จะเป็นรถอยู่ในที่กลุ่มเลยว่าเครื่อง 2.4 นะครับคันนี้ประหยัดน้ำมันจริง ๆ นะครับล้อแม็กเป็นล้อแม็กขอบ 18 สีชานะครับล้อแม็กชา ฟิล์มประหลอดติดให้ใหม่นะครับกันชนท้ายใส่ให้ตัวใหม่เลยนะครับรถเคยทำสีมาบ้างเป็นบางชิ้นเล็กๆน้อยๆนะครับรถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากเลยครับคือว่ารถราคานี้สวยจริงแท้แน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับฟรีทุกอย่างนะครับ ผมมีฟรีอะไรให้บ้างนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยออกรถหรือว่าไม่เคยมีรถแต่มีประวัติการเรื่องการผ่อนดีๆนะครับ ผ่อนนะครับพวกธกสนะครับผ่อนพวกบัตรอีออนผ่อนพวกบัตรเฟิร์สช้อยอะไรเนี่ยที่เป็นหนี้เยอะๆแล้วผ่อนตรงผ่อนดีเนี่ยหมายถึงว่าจ่ายหนี้ตรงทุกงวดเนี่ยสามารถฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนได้เลยนะครับ ฟรีทุกอย่างนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ลูกค้าเครดิตดีนะครับ ผมย้ำเลยว่าเครดิตดี ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอน ฟรียังไงนะครับ เครดิตดีเอาไปเลยค่างวดนะครับ ผมแถมฟรีให้เลย ประกันภัยชั้น 1 แถมฟรีให้นะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะ ประกันภัยชั้น 1 แถมนะครับ ประกันเครื่องเกียร์อีก 1 ปีแถมให้นะครับ แถมค่าจัดค่าโอนให้อีกฟรีนะครับ ลูกค้าไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวออกรถไปได้เลยสำหรับลูกค้าเครดิตดี แต่ถ้าไม่มีประวัติการผ่อนนะครับ ค่างวดก็อยู่ที่ประมาณ 5 6,000 เหมือนเดิมนะครับ 6,000 กว่าบาทนิดๆนะครับ แต่ลูกค้าต้องได้ดาวน์นะครับ ก็ต้องมีดาวน์นะครับ สมมุติว่าเครดิตดีไม่ต้องดาวน์สักบาทนะครับ ออกได้เลยค่างวด 6,600 บาท ไม่รวมประกันชีวิตนะครับ แต่ถ้าลูกค้าดาวน์นะครับ ดาวน์แล้วประวัติไม่ค่อยดีไอประวัติแบบว่าไม่มีเครดิตดาวน์สัก 40,000 ก็ค่างวดอยู่ที่ประมาณ 6,000 ต้นๆนะครับ อันนี้ก็สำหรับลูกค้าตัดสินใจได้ว่าจะเอาแบบไหนนะครับ อยากจะเลือกแบบไหน แต่ทุกคนอยู่ที่เครดิตของลูกค้านะครับ ไม่ได้ว่าอะไรกันเลยนะครับ มาดูรอบรถกันดีกว่านะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวผมพาดูเอาแบบสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นกระจังหน้าตัวรุ่นมาใหม่แล้วครับ เป็นน้องหน้าหมูป่านะ ตัวนี้นะครับมีไฟตาตัวเดิม แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาด้วยนะครับ ชุดนี้ชุดสวยมากนะครับ กระจังหน้าโครเมียมตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้ นี่เลยนะครับ ทุกอย่างนะครับ สภาพเต็มที่สวยๆเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ ถามว่าฝาเดิมเคยขันมันน็อตมีขยับบ้างเล็กน้อยนะครับ ทุกอย่างแก้มนะครับ ด้านซ้ายสภาพสวยงามนะครับ ไม่มีตำหนินะ ไม่มีร่องรอยขีดกระจกด้านหน้าเดิมแท้นะครับ ภาษีปี 68 เดี๋ยวต่อให้ปี 69 นะครับ ลูกค้าเราก็จะต่อให้ปี 69 ไปเลยนะครับ ลูกค้า แล้วก็ทุกอย่างนะครับล้อแม็กนะครับ สีชานะครับ ตัดถ่วงล้อให้เรียบร้อยนะครับ จัดทรงลงล้อให้นะครับ แบบสวยๆเลย เป็นแม็ก6ก้านสีชานะครับ แม็กสวยนะครับ ทุกอย่างสภาพดีแท้แน่นอนนะครับ กระจกนะครับเป็นโครเมียมนะครับ เป็นโลโก้ Hilux นะครับ ก็เป็น Hilux นะครับ ทุกอย่างสภาพสีสันสวยงามนะครับ ฟิล์มประหลอดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นฟิล์มประหลอดนะครับ ลูกค้า แบบสวยๆเลยนะครับ ด้านข้างประตูมือจับเป็นสีดำนะครับ แผงภายในนะครับ สภาพสวยงามมากนะครับ ลูกค้าแผงประตูด้านข้างสภาพสวยๆเลย ตัวนี้ด้านข้างอะไรต่างๆ สภาพนะครับคอนโซลนะครับภายในนะครับ ถือว่าสวยงามมากจริง ๆ นะครับ ตัวนี้คอนโซลก็ถือว่าโอเคนะครับ อยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับ หัวเกียร์ไม่ลอกไม่ดำนะครับ เบาะไม่ขาดไม่ชำรุดนะครับ เบาะสวยด้วยนะครับ พื้นพรมสะอาดมากนะครับ ลูกค้า เดี๋ยวดูดฝุ่นลงแว็กให้อีกรอบนึงนะครับ ลูกค้าสำหรับตัวนี้นะครับ แผงประตูด้านหลังนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ใครดูรถไม่เป็นดูที่นิพนธ์ออโต้คาร์ดูรถเป็นแน่ การันตีให้นะครับ การันตีให้รับประกันเครื่องยนต์รับประกันเครื่องเกียร์ให้ รับประกันชนหนักจมน้ำน้ำท่วมนะครับ เรารับประกันให้นะครับน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ แผงประตูด้านข้างสภาพเรียบสวยๆงามๆนะครับ แผงด้านข้างสภาพดีเดิมเลยนะฮะลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็กระจกนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับนะครับ สวยๆแบบนี้เลยใสๆปิ๊งๆเลย ทุกอย่างนะครับร่องรอยตะเข็บนะครับ ก็ถามว่า นี่เลยตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ สภาพของเดิมโรงงานทุกอย่างเลย ไม่มีร่องรอยการขูดขีดอะไรต่างๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือสภาพแท้แน่นอนเดิมแท้แน่นอนนะครับ ทุกอย่างสภาพสีสันสวยงามลูกค้าสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็แม็กไลเนอร์นะครับ ตัวด้านท้ายนะครับ ไม่มีร่องรอยการบรรทุกของหนักมานะ สภาพถือว่าโอเค กระจกด้านท้ายตัวเดิมของโตโยต้าแท้แน่นอนนะครับ เส้นไล่ฝ้ามีได้เรียบร้อยนะครับ หลังคาไม่บุบไม่บี้นะครับ ไม่มีร่องรอยการขูดขีดลงบนหลังคาเลยนะครับ ทุกอย่างตัวนี้นะครับ แผงนะครับด้านข้างสภาพของเดิมๆสวยๆเลยนะครับ ยางดี4เส้นนะ นะครับลูกค้าไม่ชอบแม็กตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมีแม็กตัวใหม่ให้เป็น Z Edition นะครับ ไฟท้ายตัวเดิมนะครับ เป็น Toyota โลโก้นะครับ Toyota ของบุรีรัมย์ด้วยนะ อันนี้ Toyota เดิมแท้นะครับ ทุกอย่างสีฝาท้ายของเดิมโรงงานนะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านท้ายของเดิมโรงงานแท้นะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ตัวนี้ซ้ายขวาเป็นของเดิมโรงงานทุกอย่างนะครับ ก็สภาพแบบเดิมๆจริง ๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็ลูกค้ามีรอยลักยิ้มนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้นะตัวนี้ด้านท้ายเนี่ยครับลูกค้าฝาท้ายสภาพโอเคนะครับ เก็บงานอะไรต่างๆ เรียบร้อย แล้วก็ไฟท้ายก็จะเป็นตัวเดิมของโรงงานนะครับ แผงด้านข้างก็สภาพเดิมๆนะครับคัสซีนะครับ บอกได้เลยว่าสวยจริงแท้แน่นอนนะครับคัสซีตัวนี้นะ เห็นไหมครับลูกค้าคัสซีสวยนะครับ เครื่องดีคัสซีสวยแน่นอนนะครับ ทุกอย่างสภาพของเดิมแท้นะครับ นี่เราเข้าไปดูข้างในข้างล่างนะครับ ลูกค้า อันนี้ผมไม่ได้เอาขึ้นลิฟต์ให้ดูนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตให้ลูกค้าถ่ายทำด้านล่างนะครับ อันนี้คัสซีสภาพของเดิมแท้แน่นอนนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ แท่นคงแท่นเกียร์อะไรต่างๆ สภาพเดิมตัวนี้ วันนี้ขออภัยด้วยไม่ได้เอาขึ้นลิฟต์ให้ลูกค้า ฝั่งทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ก็ไม่มีร่องรอยอะไรต่างๆนะครับ สภาพนะครับ สติกเกอร์โรงงานอยู่ครบหมดเลยนะครับ ทุกอย่างนะครับ สภาพดีแท้แน่นอนนะครับ ทุกอย่างนี่เลยด้านคงด้านข้างต่างๆ สภาพแบบ100%เต็มนะครับ แผงอะไรต่างๆ อยู่สภาพนี้นะครับ เลขไมล์นะครับ 196,000 กิโลนะครับ ชั้นวางเก้านะครับมีนะครับทุกอย่างนะครับ
พันข้าวพระราชทานนี้ พระวานในพระราชพิธีแรกนาส่วนหนึ่ง
ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถนะครับปิดนะครับ ปิดเปิดได้นะครับ กระจกพับได้นะครับ ตัวรุ่นนี้กระจกพับได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่แพงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแพงนะครับ เป็น Z Edition นะครับ กระจกไฟฟ้า Safety Lock นะครับ มีให้หมดนะครับ มีนะครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ กระจกขึ้นลงอะไรต่างๆ ใช้งานได้นะครับ ฝากระโปรงนะครับ เปิดตรงนี้นะครับ ลูกค้านี่เลยนะครับ ทุกอย่างนะครับใช้งานได้ปกติทุกอย่างสภาพเดิมแท้แน่นอนของเดิมของจริงนะครับ ตัวรุ่นนี้นะครับ มันจะมีอยู่ที่ตัวเป็นตัวธรรมดาตัวรุ่นถูกกว่านี้ก็มี แต่ตัวนี้นะครับ ราคากลางอยู่ที่ 400,000 เลยนะครับพอขายไม่ถึงเลยนะครับ ผมขายเท่าไหร่เดี๋ยวผมพาไปฟังกันนะครับ ใจเย็นๆ เดี๋ยวบอกราคาให้ดูรถก่อนนะครับ ดูรายละเอียดต่างๆก่อนนะครับ ลูกค้านะครับ เดี๋ยวผมพาดู นี่นะครับ ดูนะครับ ห้องเครื่องนะครับหนึ่งนะครับ ลูกค้าได้แบตเตอรี่ใหม่ไปนะครับ ได้แบตเตอรี่ใหม่เลยนะครับ เราใส่แบตเตอรี่ใหม่น้ำมันเครื่องนะครับ ใส่ปิ๊งไหมนะครับ ลูกค้าบอกได้เลยว่าน้ำมันเครื่องใส่ปิ๊งเลยนะครับ เปลี่ยนถ่ายอะไรให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมส่งมอบให้ได้เลยนะครับ ใครสนใจก็สามารถจัดไฟแนนซ์แล้วก็ส่งมอบให้ได้เลยนะครับ ปี 2019 นะครับ ทุกอย่างนะครับตะเข็บด้านโค้งด้านข้างเดิมฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับน็อตมีการขยับเขยื้อนเล็กน้อยนะครับมีนี่เลยนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวานะครับ ไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาก็ไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ ก็ยังสภาพของเดิมนะครับ ตัวนี้เลยนะครับน็อต นะครับ สภาพของเดิมนะครับ ทุกอย่างนะครับ สภาพเดิมสวยๆเลยนะครับ ห้องเครื่องอะไรต่างๆ สภาพเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจคันนี้นะครับ ก็ลองโทรเข้ามาปรึกษานะครับ โทรเข้ามาได้ 0985984026 ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับ ปั๊มเบรกยังใหม่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับคานงอันหน้าหมุดอะไรต่างๆ สภาพของเดิมโรงงานอยู่นะครับสำหรับคันนี้ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพงค่างวดแค่ 6,600 บาทเองนะครับ กับรีโวนะครับ กับโตโยต้ารีโวเลยนะครับ ค่างวดอยู่ที่ 6,600 บาทนะครับนู่นนะครับ เสียงเครื่องดังนิ่มมากนะครับลูกค้านะครับคันนี้ ตัวนี้เลยนะครับคันนี้ดังนิ่มมากนะครับ ลูกค้า นะครับ เครื่องดีแอร์เย็นนะครับช่วงล่างแน่นนะครับ บอกได้เลยว่า สภาพเครื่องแบบนี้สวยๆแบบนี้ต้องที่นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับชัดเจนกว่านี้ก็มีอีกแล้วนะครับ ลูกค้าบางทีนะครับ ผมบอกรายละเอียดหมดนะครับ ลูกค้าก็กลัวไม่กล้าซื้อนะครับ ตามที่จริงอ่ะผมบอกรายละเอียดทุกอย่างลูกค้านะครับ บอกให้ลูกค้าได้ทราบได้รู้ได้เห็นนะครับ ว่ารถคันนี้เป็นยังไง สภาพเป็นนี้เป็นยังไง สภาพรถคันนี้สวยจริงแท้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวมาฟังกันเลยนะครับ ดูนะครับดู เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ ลูกค้าสภาพนี้เลย นะครับ ลูกค้า นี่สภาพแอร์เย็นๆนะครับ เครื่องดีๆนะครับ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะครับ มาฟังราคาแล้วก็คำนวณค่างวดให้ลูกค้ากันดีกว่านะครับสำหรับ Toyota Revo ปี 2019 คันนี้นะครับ คันนี้เป็น Toyota Revo ปี 2019 Z Edition ปี 2019 นะครับ 2.4 ดีเซลนะครับแคปเปิดได้ ราคาอยู่ที่นะครับ 388,000 บาท ฟรีทุกอย่างนะครับ ออกรถ0บาทกับนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ฟรีทุกอย่างออกรถ0บาทกับนิพนธ์ออโต้คาร์แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งแถมฟรีทุกอย่างเลยนะครับ ประกันเครื่องเกียร์อะไรต่างๆนะครับ ออกรถ0บาทจริงแท้สำหรับลูกค้าเครดิตดีนะสำหรับลูกค้าเครดิตดีค่างวด 6,600 บาทตลอดสัญญา ใครสนใจโทรเข้ามาได้เลย 0985984026 ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการ แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับ ราคาคันนี้นะ ราคานี้แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้สำหรับลูกค้าจัดเครดิตจัดไฟแนนซ์นะครับ ใครสนใจนะครับ โทรเข้ามาได้เลย 0985984026 บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนของประเทศไทย เหนืออีสานกลางใต้นะครับ เราสามารถจัดไฟแนนซ์ให้คุณได้นะครับ ทั่วประเทศนะครับ ใครสนใจนะครับ เข้ามาดูรถได้นะครับ ก็เหมือนกันอยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม ถนนมหาสารคามอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ ถนนมหาสารคามไปอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ อยู่ใกล้ๆโรงงานน้ำตาลวังขนาย ลูกค้าท่านใดสนใจ อยากจะเข้ามาดูเข้ามาลองขับเข้ามาได้นะครับ ที่ผมเลยนะครับโทรเข้ามานะครับ 0985984026 นะครับ บริการนี้นะครับจัดส่งถึงหน้าบ้านจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว บริการนะครับลูกค้าเร็วๆเลยนะครับ ใครอยากได้ค่างวด 6,600 บาทตลอดสัญญากับ Toyota Revo 2.4 Z Edition นะครับ คันนี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว รีวิววันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้วันพืชมงคลนะครับ วันที่ 9 เดือน 6 นะครับ ปีเดือน 9 เดือน 5 นะครับ ปี 2568 ขอให้ท่านโชคดีในวันพืชมงคล เพาะปลูกอะไรก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ สวัสดีครับ